iPhone สิบห้า Pro สี Black Titanium ใส่เคสตัวไหนดี สี่สองห้า มีคำตอบครับเหลืออะไรให้ถ่ายกัน
อ้าวสี black นะพี่
iPhone ไม่ได้เปิดสามสีเหรอ
สี่พี่
เขารีวิวแค่สามอันเองมีอีกสีด้วยเหรอ
มี
เอาเพิ่งรู้อ๋อมีสี Black ด้วย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่สองห้า Degree ครับ เราอยู่กับสี Black Titanium นะครับ เป็นสีที่สี่ที่ทาง iPhone เขาเปิดตัวมา คือจริงๆอ่ะ Apple เหมือนเขาเวลาเปิดตัว iPhone อ่ะสีหนึ่งที่เขาจะไม่เคยทิ้งไปเลยนะครับ นอกจากสี Silver แล้วก็จะเป็นสีโทนดำนะครับ คือมันจะเป็นคู่ที่เขาจะต้องมีมาตลอด ผมว่ามันเป็นแนวทางที่เขาทำมาตั้งแต่สมัย iPod แล้วแหละ ว่าเขาจะเป็นโทนสีมืดที่จะต้องมีมาเรื่อยๆนะครับ แล้ว iPhone ผมเข้าใจว่าตั้งแต่ iPhone สี่เนี่ยพอมันมีดำกับขาว ก็เหมือนเป็นสีที่อยู่คู่กันมาไม่ว่า Apple จะเปิดตัวสีไหนมาคู่เนี่ยจะต้องมีตลอดมาเรื่อยๆนะครับ และแน่นอนว่าในคอลเลกชันของตัว iPhone สิบห้า ก็มีเหมือนกัน ในตามกระแสที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยหลายคนจะโฟกัสกับ Natural ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะโฟกัสกับตัวสี White Titanium สับสนว่าจะซื้อตัวไหนดีนะครับ แล้วก็จะมีสาย Blue Titanium ที่เหมือนว่าจองได้หรือว่าชอบสีน้ำเงินอยู่แล้ว Black Titanium เหมือนเป็นสีที่ไม่ได้มีใครพูดถึง แต่จะบอกว่าสาวก Apple หรือสาวก iPhone กลุ่มหนึ่งไม่ว่า iPhone จะเปิดรุ่นอะไรมา ก็จะซื้อสีดำเสมอ เพราะมันเป็นสีแนวที่เขาชอบเป็นธีมที่เขาแบบถูกใจ แล้วเวลาจะแต่งเคสเนี่ยก็จะมีแนวทางเฉพาะ ซึ่งจริงๆในปีเนี่ยแบรนด์เคสมีการอัปเดตคอลเลกชันใหม่ๆมาเยอะมาก เราก็จะใส่มาให้ดูกันว่า Black Titanium ของตัว Apple เนี่ยใส่แบบไหนแล้วจะสวย เดี๋ยวไปดูกันครับ และยังไงนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สี่สองห้า Degree ทุกคนนะครับ จะได้มีกำลังใจไปทำรีวิวเคส iPhone มาให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าเกิดรายละเอียดไม่ครบนะครับให้ไปดูคลิปตัวที่เป็นสี Natural ตัวนั้นรายละเอียดเคสจะเยอะสุด และถ้าข้อมูลยังไม่พอไปชมที่เว็บไซต์ของ สี่สองห้า Degree ได้นะครับ มีทีม Product Specialist ลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ให้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตรงนี้จะโฟกัสที่กับการใส่เคส และดูว่าหน้าตาเป็นยังไงมากกว่าครับ แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ บริเวณมุมนี้เราจะมีชื่อสินค้า ชื่อแบรนด์ ราคา รหัสสินค้า แล้วก็มีมาตรฐานการกระแทก ให้ทุกคนเอาไว้ดูช่วยตัดสินใจครับ จริงๆ เอามาเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง iPhone สิบห้า Pro Max กับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ ที่เป็นสี Black กับ Space Black นะครับ แตกต่างกันไม่มากนะครับ ในส่วนของด้านหลัง ดังนั้นรูปแบบการใส่เนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ข้อที่เขาแตกต่างจริงๆอ่ะไปอยู่ที่ด้านข้างมากกว่า เพราะตรงนี้จะเป็นวัสดุส Titanium นะครับ แต่ว่าปีที่แล้วจะเป็น Stainless Steel นะครับ ดังนั้นในแง่ของการใส่เคสจริงๆ อาจจะไม่ได้มีผลแบบต่างกันขนาดนั้นนะครับ ธีมมันจะมีความคล้ายกันแต่แน่นอนละแบรนด์เคสก็มีอัปเดตมาเยอะ เดี๋ยวเราไปดูว่าใส่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ จากแบรนด์ Case-Mate นะครับ จะเป็นตัว Case-Mate ตัวท็อปนะครับ Case-Mate Ultra Tough Plus นะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวใสกันกระแทกยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับ คือหลายคนน่ะซื้อไปใส่กันเยอะมาก และใส่กันในหลาย ๆ สีนะครับ รวมไปถึงจะเป็นสีดำหรือตั้งแต่แกรไฟต์คนก็จะชอบใส่ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะถ้าเป็นสีแกรไฟต์ในสมัย iPhone สิบสามอ่ะ มันจะไปใส่กับพวกเคสใสได้ค่อนข้างยาก เพราะมีความสะท้อน พอมาเป็นซีรีส์ iPhone สิบสี่ เขาทำเป็น Space Black มันใส่ได้ง่ายขึ้น ตัว สิบห้า มันมีความคล้าย Space Black มันจะเป็นผิวที่มันดู matte matte นิดนึง ดังนั้นการใส่กับเคสใส จริง ๆ สามารถใส่ได้ โทนสีมันไม่ได้ดู drop ขนาดนั้น และด้วยความที่เป็นแบบ Ultra Tough Plus เนี่ยมีโลโก้ ดี สาม โอ มีขอบลอนขึ้นมา มันจะมีความดุดุที่แบบสามารถซ้อนไปได้ ก็จะเป็นตัวเลือกเคสใสที่สามารถใส่ให้มันสวยงามได้ รวมไปถึงตัว Black Titanium เองอ่ะก็ใส่เคสใสได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ และตัวนี้เราลองกับตัว Case-Mate Tough Clear ที่เป็นตัวรองจาก Tough Plus นะครับ ตัวนี้กันกระแทกน้อยกว่า คือเราอยากให้ดูตัวอย่างว่าถ้าเกิดใส่กับเคสใสทั่วๆไปลุคมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนแกรไฟต์ตรงนี้โทนมันจะออกมาเป็นเทาๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีความสะท้อน แต่ Space Black หรือตัว Black Titanium ใส่มามันจะเป็นโทนอย่างนี้ คือจริงๆใส่ได้นะครับ มันจะเป็นโทนดำๆอีกทีหนึ่งคือถ้าเราไปเลือกเคสใสที่มันไม่ได้มีโทนดำแบบพวกเคสใสแบบ ash ครับ จริงๆก็ยังใส่ได้และได้โทนดำออกมาแบบนี้ฮะต่อมามาดูคอลเลกชันหลักของแบรนด์ Case-Mate กันบ้างนะครับ คือ Case-Mate เขาจะเก่ง glitter มากๆ ทีเนี้ยเวลาเป็นโทนดำแบบเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันแต่งเป็น glitter ได้จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยมันจะดูแบบไม่เข้ากันไหม ผมว่าอย่างนี้ฮะ ตอนสมัยมันเป็นแกรไฟต์อ่ะ ตอนนั้นมันจะแบบโทนที่มันจะมีความเป็นแบบอวกาศ space ระดับหนึ่งอ่ะ เวลาแต่ง glitter แอบแต่งยาก แต่ตั้งแต่เขามาทำเป็น Space Black กับโทนสีเนี่ยมันแต่งง่ายขึ้นเยอะนะครับ คือยืนพื้นอ่ะมันจะมีคอลเลกชันที่ใส่ได้ง่ายมากๆ อย่างเช่นตัว Garage Pearl หรือว่าตัว Garage Marble แบบนี้ ที่โทนอ่ะมันจะมีความใช้ตัววัสดุที่เป็นสีที่แบบเป็นเงินเงินทองทองแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยเอามาใส่แล้วมันมีความเข้ากันมากๆนะครับ คือพอเป็นโทนดำที่เป็นแบบ Black Titanium เนี่ยจริง ๆ มันจะได้ลุคหรูไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้และสวยงามนะครับ คือข้อดีของ Case-Mate ในซีรีส์ที่เป็น Garage อ่ะเขาชอบใช้ในส่วนของตัววัสดุและดึงสีของวัสดุอีกทีหนึ่งมันเลยไม่ใช่สี glitter ที่แบบมันจะมีความขัดแย้งกับตัวสีเครื่อง สีของตัว iPhone กับตัวสีที่เป็นทอง ยี่สิบสี่เค พอมาเจอกันจริงๆอ่ะมันสามารถรับกันได้ง่าย ดังนั้นเป็น glitter ที่ใส่แล้วมันจะดูสวยหรูครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดเป็นตัว glitter แบบเต็มแผ่นนะครับ มันจะต้องมีจุดควรระวังแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเต็มแผ่น แล้วมันมีพื้นที่บางส่วนเนี่ยที่จะดึงสีดำมาประกอบด้วย บางทีมันอาจจะมีความไม่เข้ากัน จริง ๆ ก็ยังสวยอยู่นะ แต่ต้องอย่าลืมว่ามันดึงโทนสีดำมา ลุคออกมาจะไม่เหมือนกับพวกสี white หรือว่าตัวสี natural นะครับ ที่ตรงนั้นอาจจะดูลงตัวมากกว่า เพียงแต่ว่าของ Case-Mate เขามีตัวเลือกที่เป็น Twinkle Disco ซึ่งตั้งแต่เขาทำตัว Diamond มามาถึง Disco อ่ะ มันจะมีความเงินเงินที่แบบ ลงตัวอยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนอ่ะเป็นแกรไฟต์เวลาเจอโทนมันจะติดเหลือง แต่พอมาใส่กับตัว Black แบบเนี้ยมันจะเก็บโทนเงินได้ดี มันทำให้ตัว Titanium Black ดูหรูขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน มันจะเป็นโทนเงาเล่นแสงแบบนี้ที่ให้ความสวยมาก ยิ่งเป็น glitter เงินนะ อันเนี้ยใส่ได้ มันทำให้ตัว Black ดูหรูหราและสวยงามครับตัวนี้จะใส่ให้ดูว่าถ้าเป็น glitter นะครับ พยายามเน้นโทนสีเงินกับโทนสีทอง เผอิญเคสตัวเนี้ยที่เป็นตัว Floral Gem อะครับเขาจะจับคู่โทนสองสีนี้ไว้เลย มันจะเป็นโทนที่ไปกับดำนะครับ มันจะไม่ดูดุและมันจะดูหรูอย่างเดียวเลยฮะถ้าเป็นแบบเล่นสีนะครับ Case-Mate มี Collection Soap Bubble นะครับ ก็จะเป็น Iridescent ตัวเนี้ยเวลามาจับกับสีเข้มๆ ที่เราเห็นตั้งแต่ตอน Blue แล้วเนี่ย มันจะขึ้นสีที่แบบเป็นโทนม่วงนะครับ มันจะเป็นลูกเล่นของเคสที่เราสามารถไปได้กับตัว Black Titanium นะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเป็น Block Series ที่เป็น Iridescent เหมือนกันนะฮะ โทนตัวสีเล่นสีมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะให้มิติที่สวยงาม คราวเนี้ยตัว Black Titanium ก็จะไม่ดูดุละ มันจะดูเหมือนเป็นแบบแฟชั่น object แบบนี้เลยฮะเผอิญปีเนี่ย Case-Mate มีทำซิลิโคนมาด้วย เขามีมาให้สองสีแล้วเขาก็มีโทนสีดำ โทนสีดำเนี่ยเป็นตัวเลือกดีถ้าเราอยากจะแต่งในส่วน Black Titanium เนี่ยให้มันเป็นแบบเคสดำหรูๆนะครับที่มีความเป็นแฟชั่น เพราะตัววัสดุของเขามันเป็นซิลิโคน ปกติเคสโทนดำอ่ะมันจะมีใน Pelican มีใน UAG แล้วลุคมันจะดูเท่ดูดุแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเลือกที่มันดูหรูและเป็นโทนดำสาวๆหลายคนชอบแต่งเป็นดำแต่ไม่ได้อยากให้แบบเคสมันดูดุมาก ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดี ดูวิธีการเล่นเลนส์กล้องหรือตรงปุ่มตรงเนี้ยจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากถ้าเราจะเอามาแต่งกับตัว Black Titanium ครับ ต่อมามาดูแบรนด์ Rifle Paper กันบ้างนะครับ คือแบรนด์ Rifle Paper เราลังเลมากเลยว่าจริงๆไอ้ตัว Titanium Black มันจะเหมาะหรือเปล่านะครับ ซึ่งพอใส่อ่ะต้องบอกว่าใส่ได้นะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นโทนดำแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดูแบบสว่างสดใสเหมือนกับตัวอื่นๆ แต่ความจริงอ่ะมันมีรูปแบบหนึ่งที่เราอ่ะลองใส่ได้ อย่างเช่นตัวเนี้ย Petite Fleur คือถ้าเกิดโทนสีอ่ะมันมีการคุมโทนที่ไปกับดำได้ดี มันจะทำให้ตัวสี Black Titanium อ่ะมาเพิ่มความหรูให้กับลายอีกทีหนึ่งส่วนตัวเราเก็งว่าไปโทนประมาณเนี้ยถ้าอยากจะเล่นลายดอกไม้กับตัว Black Titanium ครับ ต่อมามาดูแบรนด์ Pelican กันบ้างนะครับ Pelican อ่ะปกติอ่ะด้วยโลโก้ของเขาอ่ะมันจะทำให้เคสมีความดุ และมันเป็นจุดที่จะแอบเฉิดฉายไปกับตัว Black Titanium Black Titanium อ่ะยืนพื้นมันเป็นโทนสีดำ พอโลโก้ที่มีความดุแบบ Pelican กับรุ่นท็อปของเขาอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นตัว Pelican Protector มันจะมีความเข้ากันอย่างประหลาดนะครับ เพราะว่ามันจะดูแบบดุดันขึ้นมานะฮะหรืออีกตัวหนึ่งอะครับอย่าง Pelican Voyager แบบเนี้ยครับคือตัวเนี้ยเขาเน้นขอบที่มันเป็นสีขุ่นอยู่แล้ว พอเจอกับสีตัว Black Titanium มันไปด้วยกันได้ดี โลโก้ Pelican อ่ะช่วยให้ทุกอย่างมันดูลงตัว เพราะว่าตัว Pelican อ่ะมันไม่เคยหวานอยู่แล้ว มันจะไม่พยายามมินิมอลหรือน่ารัก แต่เขาจะเน้นโทนเรียบและดุและดูแบบถึกๆทนๆนะครับ มันเลยเป็นสีที่แบบช่วยเฉิดฉายความเป็น Black Titanium เนี่ยให้มันดูแกร่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วมันเป็นแบรนด์หนึ่งอ่ะที่คนอ่ะใช้โทนสีดำจะชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Samsung ครับ และแบรนด์ Pelican นะครับตัวที่ทุกคนคาดหวังจริงๆอ่ะจะเป็นเคสโทนสีดำและแบรนด์นี้มีโทนสีดำมาให้ เลือกเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอ่ะอย่าง Pelican Ranger Slim นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเคสที่เรียบมากๆ และเป็นหนึ่งในเคสที่ใส่กับตัว Black Titanium ได้สวยที่สุด มันจะเป็นการคุมโทนสีดำตั้งแต่ตัวเลนส์นะครับ ตัวขอบเลนส์ตัวเคส และยาวมาถึงตรงโลโก้ตรงเนี้ยเขาเป็นการคุมโทนหมดเลย บางคนที่ตัดสินใจซื้อ iPhone สิบห้า Pro สีดำอ่ะ เพราะเราอยากให้โทนมันออกมาเป็นสีดำ เคสตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เรื่องนั้นนะครับ ให้เราสามารถคุมลุคดำๆแบบนี้ ยาวไปถึงขอบ เก็บเป็นแบบโทนดำทั้งตัวอีกทีหนึ่ง จะไม่มีเคสตัวไหนที่ดำแล้วเรียบไปเท่าตัวนี้อีกแล้ว และมาตรฐานการกระแทกก็ดีอีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่คนจะชอบมากๆในการคุมลุคสีดำ และสำหรับปีนี้นะครับ ตัว Protector เขาจะโดนอัปเกรดในเรื่องการกระแทกขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีลุคที่เป็นหน้าตากล่อง Pelican ซึ่งโทนหลักของเขาอ่ะจะเป็นการเล่นโทนสีดำอยู่แล้ว พอไปกับ Black Titanium เนี่ยมันก็จะเข้ากันได้ดีเลยครับ โดยขอบของเขาอ่ะจะมีความหนานะครับ มันทำให้มันได้ลุคเหมือนกล่องกันกระแทกแบบนี้ฮะหรืออย่างตัวใหม่ของเขานะครับ Pelican Guardian นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีกริบบริเวณด้านข้าง แล้วก็มีแบบมุมๆที่ปูดมาด้วย ลุคที่มันมีความดุลักษณะเนี่ยตัว Black Titanium จะใส่ได้สวยที่สุดในบรรดา iPhone สี่สีนะครับ เพราะว่าโทนมันจะมีความเข้มที่มันจะไปรับกับหน้าตาที่มีเหลี่ยม มีมุม มีความถึกทนอย่างเงี้ย ใส่แล้วมันจะดูเท่และเป็นการคุมธีมที่ดีมาก และอีกโทนหนึ่งนะครับที่พวกสี Black Titanium หรือสีแกรไฟต์เนี่ยจะชอบมากๆตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็คือเป็นพวกวัสดุแบบคาร์บอนไฟเบอร์ อย่างตัวเนี้ย Pelican เขาใช้ Kevlar ของ DuPont นะครับมาตกแต่งบริเวณด้านหลัง มันทำให้ลุคที่มันดูสปอร์ตและดูเท่และดูสุขุมขรึมด้วยนะครับ มันเป็นการรวมตัวที่มันทำให้ทุกอย่างมันดูแบบเข้มไปหมดเลย จะไม่มี iPhone สีไหนเนี่ยที่มาใส่กับพวกวัสดุแบบคาร์บอนไฟเบอร์ได้สวยเท่ากับ Black Titanium แบบนี้ หรือแม้กระทั่งตัวท็อปของ Pelican เองก็ตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Black ที่มีความเป็น Brush Steel พวกแนว Metallic หรือตัววัสดุแนวๆอย่างเงี้ย และมาขอบแบบกันกระแทกตรงนี้ มันจะดูรับที่ Total Look อะดูลงตัวมากๆ และเนี่ยเข้าใจว่าเป็นโทนหรือว่าเป็นสไตล์ที่แบบคนใช้สีดำอยากจะหากับ Collection Pelican ที่เขาออกมาให้ครับ ต่อมามาดูแบรนด์ iFace จากเกาหลีกันบ้างนะครับ ปกติ iFace คนจะคุ้นเคยว่ามันเป็นแบรนด์ที่มันน่ารัก แต่จะบอกว่าแบรนด์ iFace อ่ะจะมีตัวที่ใส่กับแนวสีดำได้สวยมากๆ หรืออาจจะสวยที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าอย่างตัว Reflection อ่ะพื้นฐานด้านหลังอ่ะเขาเป็นกระจก เวลามันเป็นโทนดำอ่ะเวลาเจอกับตัวใสมักจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการโชว์สี แต่ Reflection ด้วยความที่เป็นกระจก และบริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะชิดกับตัวด้านหลัง iPhone มากๆ มันทำให้ดึงสีตัว Black Titanium ออกมาได้ชัดมากๆ รวมไปถึงกับขอบที่เก็บ Total Look เป็นดำ ดังนั้นต่อให้ทรงมันยังดูน่ารัก แต่ภาพรวมที่ออกมามันมีความสวยงาม อย่างล่าสุดเนี่ยเขาออกวง MagSafe มา เขาเก็บโทนดำมาด้วย มันเลยเป็นตัวหนึ่งที่ใส่ matte look ดำได้ดีมากๆ และหลายคนอาจจะเบื่อแนวเหลี่ยมๆของโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็จะเป็นตัวเลือกใหม่ๆที่แบบแนวโค้งมนที่หลายคนชื่นชอบของตัว iFace Reflection ครับ และอย่างรอบเนี่ยโทนสีเบจได้รับความนิยมมากๆ โดยเฉพาะกับตัว MagSafe นะครับของตัว iFace ก็เป็นสีที่สามารถ match กับ Black Titanium ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโทนสีของเขาจะไม่สว่างเกินไป ไม่ได้ดูแบบสดใสมากนะครับ พอจับคู่กันเนี่ยมันก็จะเป็นการคุมโทนลุคแบบนี้ ก็จะทำให้เราสามารถปรับสไตล์ของตัวสี Black Titanium ไม่ต้องอยู่กับดำเพียงอย่างเดียวครับ หรือการตัดขอบเทาแบบเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่สามารถทำได้นะครับ ตัว Reflection เนี่ยขอบมันจะค่อนข้างหนา จะสังเกตว่าลุคอ่ะมันจะดูดุน้อยลงนะครับ มันจะมีโทนเทาๆ แต่ว่ายังสามารถคุมธีมเป็นอารมณ์เดียวกับที่เราซื้อมาตอนแรกที่เป็น Black Titanium อยู่ครับ และต่อมานะครับเป็น Collection First Class นะครับตัวคลาสสิกของตัว iFace นะครับที่เขามีสีให้เลือกเยอะ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยสีให้เลือกเยอะอะแต่ว่าพอมันเป็นแบบ Black Titanium มันใส่ไม่ค่อยได้หรือเปล่า จะบอกว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าตัว First Class เนี่ยธีมหนึ่งของเขาอ่ะจะเน้นขอบดำตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อย่างตัวนี้เป็น Kusumi Green ที่ปกติน่าจะไปด้วยกันได้ยาก แต่พอใส่กันแบบเนี้ยก็เข้ากันแบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมาต่อกับตัวขอบเลนส์กลายเป็นว่าคนซื้อ Black Titanium เนี่ย ถ้าจะเล่น First Class คือแทบจะเล่นได้ทุกสี จะมีตรง Collection Cafe ที่เขาใช้ขอบโทนน้ำตาลที่อาจจะดูเข้ากันน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นอื่นๆที่เจอใน First Class ไม่ว่าจะเป็นโทนสีเข้มสีอ่อนจริงๆ เข้ากันได้หมด อย่างตัวเนี้ย Kusumi White ที่หลายคนชื่นชอบมากๆนะครับ และสีเนี่ยมันจะมีความน่ารัก เนี่ยกลายเป็นปรับลุคของตัว Black Titanium ให้มันดูน่ารักขึ้นมาเลยนะครับ feeling ดีด้วย อันนี้ถ้าเกิดใครเบื่อลุคแบบเท่ๆ นิ่งๆเนี่ยเราสามารถปรับสไตล์ อย่างเงี้ยโทน rose gold ก็สามารถมาใส่ได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้วมันแอบเข้ากันมากๆนะ เพราะตัวนี้มันไม่ใช่สีเทาไง มันดำสนิท มัน match กับในส่วนของตัวขอบเลนส์ดีๆเลย ขอบด้านข้างของตัว First Class ก็เป็นสีดำอยู่แล้ว หรือบางทีผมอยากจะลองแต่งยากๆอะแต่งกับโทนฟ้าแบบเนี้ยฟ้าอ่อนๆ Kusumi Blue ก็สวยเลยนะครับ อันนี้ก็คือดูดีเลย ดังนั้นตัวเนี้ยสามารถเป็นเลือก match สีได้ถ้าใช้กับตัว First Class นอกเหนือจากแบรนด์ Pelican นะครับ จะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เหมาะกับการใส่ Black Titanium มากๆ ก็คือตัว UAG UAG จะมีดีไซน์ที่ดุดันมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวขอบของเขาอ่ะจะเน้นโทนดำอยู่แล้วเหมือนกับ First Class ตะกี้นะครับ ดังนั้นเลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราจะใช้ในส่วนของตัว Black Titanium เนี่ยแทบจะใส่กับ UAG ได้ทุกสี อย่างตัวนี้จะเป็นตัว Monarch Pro Kevlar มันก็จะเป็นการคุมลุคที่เหมือนแบบรับกันได้เป็นอย่างดี ก็จะดูเท่และพรีเมียมมากๆ หรือว่าบางทีอ่ะ UAG ถ้าเกิดเราอยากจะแต่งสีสันอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว Crimson Red นะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยบางสีมันจะใส่ไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นสีที่ใส่ออกมา และดูพอดีและลงตัวมากๆนะครับ เคสสไตล์ UAG หรือ Pelican นะครับ ก็จะเหมือนเป็นเอกสิทธิ์นะครับของ Black Titanium ที่สามารถ match กับสีไหนก็ได้ ด้วยลุคของมันที่มีความดุ และสามารถรับไปได้ดีและใส่ขึ้นมาได้สวย อย่างตัวนี้มาใส่โทนสีเขียวของ Monarch ซึ่งอย่างตัว Blue Titanium อาจจะใส่ยาก หรือว่า White Titanium อาจจะดูหวานเกินไป ก็ดูลงตัวขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ หรือบางทีมาเจอสี rust แบบเนี้ยที่เป็นสีใหม่ จริงๆเขาก็เหมือนแบบออกแบบมาคู่กันนะครับว่าสามารถใส่ได้สบายๆสำหรับซีรีส์ Monarch ครับ ทีนี้พอมาถึงตัวรองลงมาอย่างตัว Pathfinder หรือ Metropolis แอล ที นะครับ คือมันก็ยังแบบ ได้ได้ได้สิทธิ์ในการใส่ทุกสีจริงๆ อย่างตัวนี้เป็นสี white อ่ะ พอรับไปผมอ่ะเคยลองตัวเนี้ยกับตัว Blue Titanium มันแอบไม่เข้านะ แต่พอเป็น Black Titanium นี่คือสบายๆนะครับ เหมือนดีไซน์มาคู่กัน หรือถ้าเป็นลายใหม่อย่างตัว Pathfinder จี โอ Camo แบบเนี้ย เนี่ยก็เป็นลุคที่แบบ ลงตัว และจริงๆ มันน่าจะเป็นสีที่ใส่ UAG ได้ดูดุและดูเท่ที่สุดด้วยนะครับ ตัวของ UAG อะครับเขาจะมี Metropolis แอล ที นะครับ ที่เขาออกแบบมาใหม่เนี่ยจะทำด้วยวัสดุ Kevlar ที่เขาน่าจะทำตามของตัว Monarch อีกทีนึง ก็เหมือนเป็นตัวพรีเมียมตอนนี้ พอเอามาใส่กับตัว Black Titanium อ่ะมันจะเป็นการคุมลุคที่แบบดูดุมาก อย่างที่บอกไปอ่ะสีเนี่ยมันจะชอบโทนดำโทนคาร์บอนไฟเบอร์หรือว่า Kevlar แบบนี้คือชอบมากมันจะมีความเข้ากันมากนะครับหรือแบบเนี้ยเรามาใส่โทนสีเขียวก็มีความเข้ากันอันเนี้ยสวยงามครับและจริงๆอ่ะ UAG เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับโทนสีดำนะครับอย่าง Pelican อ่ะเขาออกแบบเป็นเคสดำมาเลย ส่วน UAG อ่ะเขามีตัวเลือกที่เป็นเคสใส แต่ภายใต้เคสใสของเขาอ่ะมักจะออกซีรีส์ Ash มาให้เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น Plasma ตัวคลาสสิกหรือ Pathfinder ที่เป็น MagSafe ตัวใหม่นะครับอย่าง Pathfinder ตัวเนี้ยพอมาใส่กับ Black Titanium มันจะได้ลุคที่มันดูดำและดูเท่ UAG คือไม่กลัวความดุครับเขาเป็นแบรนด์ที่จะเน้นตะโกนโลโก้ ดังนั้นภาพยิ่งดุเขายิ่งชอบ หน้าตามันก็จะลุคออกมาเข้มๆแบบนี้ หรือหน้าตาแบบเนี้ยก็จะเป็นหน้าตาคลาสสิกของ UAG นะครับที่เป็นแบบพลาสมาเป็นสี Ash เข้มๆ ดิบๆ เท่ๆ แบบนี้เลยครับ อย่างตัว UAG Plyo ที่เป็นซีรีส์เคสใสที่ลายน่าจะน้อยที่สุดของตัว UAG อะครับเขาก็ทำสี Ash มาให้ด้วย คือแบรนด์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับตัวสีดำไม่ว่าจะเป็น Graphite Space Black หรือ Black Titanium แบบนี้ ออปชันของมันหน้าตามันก็จะดูแบบดุขึ้นมานะครับเพราะลวดลายเขาแน่นอยู่แล้ว พอเติมสี Ash ลมเข้าไปเนี่ยโอ้โห มันจะดูยิ่งดุกว่าเดิมเลยครับ และอย่างตัวเนี้ย UAG Plyo MagSafe ที่เป็น signature เขานะที่ทำเป็น hexagon เขาจะมีทั้งในส่วนของตัวสีขาว แล้วก็มีสีดำและจริงๆมีสีทองด้วย และออปชันของเขาที่เป็น MagSafe เขาจะเน้นความหน้าตาที่มันดุดันขึ้นมา มันน่าจะเป็นการใส่ MagSafe ที่ดูแบบดุร้ายที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วต่อมานะครับจะเป็นแบรนด์ Skinarma นะครับที่เน้นดีไซน์ street นะครับก็แบรนด์เขาเนี่ยในส่วนซีรีส์หลักๆของเขาไม่ว่าจะเป็นตัว Sido MagSafe หรือว่าตัว Orion เนี่ยเขาจะมีตัวเลือกระหว่างตัวสีใสกับสีดำมาให้ดูอยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราใช้กับ Space Black เราก็จะแนะนำให้ใส่โทนสีดำไปเลยลุคของเขา MagSafe เขาจะวางลวดลายที่เป็น signature ของ Skinarma อยู่แล้ว ดังนั้นมันจะมีความดุดันขึ้นมานะครับหน้าตามันจะมีความดุแต่มันจะเป็นคนละสไตล์กับ UAG ตัวนั้นเขาจะมาด้วย feeling ของวัสดุ แต่ตัวนี้จะเป็นลวดลายที่แบบเอามาเสริมให้หน้าตาของมันสมบูรณ์มากขึ้นแบบนี้ครับหรืออย่างตัวเนี้ยครับที่เป็นตัว Orion นะครับตัวนี้จะมีตัว text ตัวอักษรที่แบบเอามาตกแต่งนะครับพร้อมกับวง MagSafe พอใส่กับโทนสี Black Titanium แบบเนี้ยมันก็จะได้ลุคที่มันดูดุของตัว Skinarma ครับขอบมันจะดำบริเวณด้านข้างด้วยแล้วก็มีปุ่มส้มที่ match กันได้ดีครับและอย่าง Skinarma นะครับเขาจะมีหลายคอลเลกชันที่แบบจะเป็นเคสทึบนะครับอย่างตัวนี้เป็นคอลเลกชัน Slate ซึ่งคอลเลกชันพวกเนี้ยจะเน้นโทนสีดำมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีในส่วนของ strap ที่เป็นสีสี ตรงเนี้ยภาพมันจะสามารถใส่ได้หมดโดย mix ตามสีอีกทีหนึ่งว่าสี strap เราอยากได้แบบไหน โทนรวมยังไงใส่ก็เข้ากันอยู่แล้วอยู่ที่ชอบสีตัวไหนครับ แล้วก็มีอย่างตัวนี้ครับคิระโคไบนะครับที่เขาทำมาหลายคอลเลกชันตัวนี้จะเป็นสีโทนโฮโลแกรมแต่ว่ามันติดมืดมาก ก็จะเป็นลุคเท่ๆที่เราสามารถแต่งกับสี Black Titanium ได้ครับแบรนด์ต่อมานะครับมาดูสเปคกันบ้างครับสเปคเขาจะมีคอลเลกชันเริ่มต้นเป็น Presidio ซึ่งเขามีแบบขอบดำมาด้วย ก่อนหน้าเนี่ยเราเห็นขอบดำของ Reflection มาแล้วว่าใส่แล้วมันเข้ากัน ตัวนี้จะเป็นของตัว Speck นะครับ เนื่องจากว่าแผ่นมันไม่ได้ชิดขนาด Reflection สีที่ออกมามันก็จะมีโทนที่แบบแตกต่าง โดยเฉพาะขอบดำที่มันสีดำแล้วมีความเงาแบบเนี้ย โทนสีเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนไป แต่ total look อ่ะยังดำและดูดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะกับวง MagSafe เนี่ยที่มีความเข้มแบบนี้ มันทำให้ได้แบบลุคมืดๆที่หลายคนน่าจะชอบกันแบบนี้ และสำหรับตัวนี้นะครับ Presidio Grip Clear นะครับ คือตัวที่ใส่กับตัว Black Titanium ได้ดูเท่มาก สาเหตุของเขาอ่ะคือวง MagSafe ที่รอบเนี่ยมันเป็นโครมนะครับ มันจะมีความเงาพร้อมกับลวดลายของเขานะครับที่เกิดจาก grip ที่ทำให้ถือถนัดมือ แต่ออกมาเป็นลายที่สวยงามด้วยนะครับ ดังนั้นมันจะเป็นลุคดุๆแบบหนึ่งที่สามารถแต่งให้ Black Titanium ได้ครับ ต่อมานะครับมาดู Presidio Grip แบบทึบกันบ้างนะครับสำหรับ Speck เนี่ยเขาจะมีโทนสีดำนะครับและด้วยลวดลาย grip ของเขานะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ลุคแบบเท่ๆดูสปอร์ตนะครับและมันรับกับตัว Black Titanium ได้ดีเลยนะฮะมัน feeling คิดถึงพวกแบบเน็ตเทนนิสลุยกีฬาอะไรอย่างนั้นเพราะว่าค่ายอเมริกาเขามีความชอบ sportswear อยู่แล้ว อันหนึ่งที่น่าสนใจนะ เวลา Black Titanium อ่ะไปเจอกับสีสีมันจะไปไม่ได้ แต่ถ้าแบรนด์ช่วยตัดขอบมาให้มันลงล็อกเลยนะฮะ เหมือนที่เราเห็นกับตัว iFace ตัวเนี้ยเป็นโทนสีน้ำตาลที่หลายคนอาจจะอยากลองใส่ใช่ไหม ตัว Speck อะครับ ในซีรีส์หลักของเขาเนี่ยจะทำขอบเลนส์เป็นสีดำอยู่แล้ว ดังนั้นต่อให้สีมันแบบมีความต่างระดับหนึ่งก็ยังสามารถ match ได้ รวมไปถึงตัว Speck เองเขาทำโทนสีที่ไม่สว่างเกินไป ก็เป็นโทนสีที่สามารถมาใส่กับ Black Titanium ได้แบบนี้สวยเลยครับ อันนี้อยากลองใส่ให้ดูนะฮะ คือพอใส่ Black อะมันจะดูเข้มน้ำตาลมันจะดูหรูใช่ไหม อันนี้สี charcoal มันจะเป็นความก้ำกึ่งระหว่างเข้มๆดุๆหรูๆอะคือคือกล้องอ่ะมันจะทำให้ทุกอย่างมันดูดุแต่ว่าโทนสีอ่ะแล้วก็การเล่นกับขอบบรอนซ์แบบเนี้ยอันนี้อีกอันหนึ่งที่ใส่แล้วสวย ต่อมานะครับมาดูแบรนด์ Solide จากไต้หวันกันบ้างนะครับแบรนด์นี้นะครับคน pre-order กันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะกับรุ่น Saturn และมันก็ใส่ได้สวยจริงๆครับจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับรุ่น Saturn คือตัวเลนส์กล้องนะครับเลนส์กล้องอ่ะเขาจะมีการตกแต่งนะครับแล้วเขาก็จะใส่เป็นลักษณะเหมือนแบบกล้อง toy เนี่ยมีใส่ระยะซูมเลนส์พวกนี้ มันทำให้ลุคของมันมาดูโดดเด่นนะครับเขาเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก So Pure เมื่อปีที่แล้วอีกทีหนึ่งไปกับขอบตัวดำที่มาตัดกับลุคที่เป็นเคสสวมหลังแบบเนี้ยทุกอย่างมันดูแบบเออมันจะมีความแบบแฟชั่นมากขึ้นนะครับและมันก็ยังดูมินิมอลในเวลาเดียวกันด้วย เป็นตัวหนึ่งที่ใส่แล้วมันจะดูไม่ดุมันไม่ได้ดูแบบหรูแต่มันจะดูเป็นแบบแต่งตัวและเป็นของแฟชั่นมากกว่าแบบนี้ครับทีเนี้ย Solide Saturn อ่ะมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจตะกี้ผมเพิ่งพูดไปใช่ไหมว่าถ้าในส่วนของขอบเลนส์กล้องเขาทำโทนดำมา มันจะใส่ด้วยกันได้อ่ะสมมุติถ้าเกิดเราชอบสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ยังดูไม่ค่อยเข้ากันถูกไหมครับเพราะว่าเลนส์กล้องมันเป็นสีขาวโชคดีเป็นของคุณนะครับเพราะว่า Solide Saturn เนี่ยเขาออกแบบมาให้ customize ได้จุดหนึ่ง คือจุดตรงเลนส์กล้องนั่นเองครับในกล่องเนี่ยเขาจะให้มาสองแผ่นแล้วเขาอ่ะจะให้มาเปลี่ยนแบบนี้ได้ทีเนี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ แค่เปลี่ยนเลนส์กล้องอารมณ์จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างสำคัญแหละ เพราะว่าจริงๆอ่ะเลนส์กล้องมันกินพื้นที่เยอะ ในการตัดขอบตรงเนี้ยแบรนด์เขาต้องคิดมาแล้วว่าขอบสีดำเนี่ยจะต้อง match ไปกับสีฟ้าได้ มันเลยช่วยตัดขอบให้มันคุมธีมออกมา และสามารถใส่ด้วยกันได้ Solide เลยกลายเป็นว่าแบรนด์เนี่ยเราสามารถใส่กับสีอื่นๆได้ โดยที่ปกติแบรนด์อื่นจะใส่ได้ค่อนข้างยาก อย่างเช่นสีเขียวแบบเนี้ยปกติมันจะใส่ด้วยกันได้ยาก แต่พอตัดขอบขึ้นมา มันก็ดูลงตัว ที่ต้องเสริมไปอีกอันหนึ่งคือตัว Solide อ่ะเขาไม่ได้ทำ MagSafe เป็นสีขาว เขาเก็บโทนเทามา มันเลยทำให้ match กับตัว Titanium Black ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเล่นได้หลายสีมากๆ แล้วก็สวยงามมากอีกด้วย แล้วถ้าเกิดเราไปซื้อตัว Black Titanium มาเนี่ย และจริงๆ เราคาดหวังให้มันหรูมากกว่าที่จะไปแต่งโทนดำไปแต่งเท่ๆ แบบ Pelican แบบ UAG แบรนด์หนึ่งอ่ะที่น่าสนใจมากนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Burga นะครับ Burga จะเป็นลักษณะของตัวเคสสกรีนทั้งแผ่นนะครับ และขอบเคสของเขาจะเป็นโทนสีดำ ดังนั้นมัน match กับในส่วนของ Black Titanium ได้เป็นอย่างดีนะครับ คือลวดลายของเขาอ่ะตัว signature มันจะไม่ดูสว่างเกินไป มันจะมีการคุมธีมคุมโทนที่ดูโตนิดนึง อันนั้นการแต่งคู่กับดำเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ดีมากๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของตัวเลนส์กล้องอ่ะ มันจะช่วยเสริมให้ทุกอย่างมันดูแบบดูนิ่งดูสุขุม แล้วก็มีความเรียบหรูเพิ่มขึ้นมา อย่างตัวนี้เราใส่กับ Emerald Pool ที่เป็นตัวคลาสสิกแล้วก็หลายคนชอบมาก มันก็ออกมาดูสวยงามแบบนี้ครับ หรือจริงๆ ถ้าเราเอาไปแต่งกับ Golden Top อย่างเงี้ย โทนสีมันจะติดระหว่างชมพูกับม่วงถูกไหมฮะ แต่ด้วยการแบบที่มันเคสขอบดำอยู่แล้ว แล้วโทนสีมันจะมีความโตนิดนึง มันแต่งกับ Black Titanium ได้สวยแบบนี้เลย ข้อดีของ Burga ครับ ที่เขาบอกว่าใช้ Dye Sublimation อ่ะ สีเขาชัดมากๆ พอสีเขาชัดอ่ะ ต่อให้มันเป็นลายที่มันมีความสดใสแบบเนี้ย มันเจอกับเลนส์กล้องตัวดำๆ มันก็เป็นการตัดขอบกันพอดีพอดี ปกติลายที่เขาคิดมา มันต้องเจอขอบดำของเขาอยู่แล้วไง ดังนั้นสีที่เขาออกแบบมา มันเลยต้องสามารถไปด้วยกันและไม่ขัดแย้งกัน และสีเขาชัดมากๆ แบบเนี้ยจะใส่สดใส คุมธีมหรูก็สวยหมดครับ ถ้าเป็น Burga มาดูแบรนด์ต่อมานะครับ Pitaka ที่เขาจะเน้นในเรื่องของตัววัสดุ aramid fiber นะครับ หรือว่าลวดลายประมาณนี้นั่นเองทุกคน อันนั้นพอเป็นแบบ Black Titanium ที่ชอบลายนี้อยู่แล้ว ก็จะเป็นลุคที่ดุเอามากๆ แบรนด์ Pitaka เวลาที่เขาขึ้นภาพโปรโมท ส่วนใหญ่เขาจะใช้ iPhone ที่เป็นโทนตัวสีดำ เพราะเขาก็มองว่าตัวโทนสีดำเนี่ยมันจะ match ตรงนี้ได้สวยงามที่สุด มัน total look มันจะดูมืด และเป็นมืดที่มันดูหรูและดูเท่ดูสปอร์ตมากๆ Pitaka ครับตัวเคสของเขาเนี่ยจะมีการเปิดบน เปิดล่างแล้วก็เปิดด้านข้าง iPhone ยุคปัจจุบันน่ะสีขอบด้านข้างมันจะ match กับสีด้านหลังอยู่แล้ว ดังนั้นมันเป็นการคุมลุคทั้งอันนะครับให้มันดูดำสนิทไปหมดเลยนะครับ เป็นสีที่ใส่กับ Pitaka ที่สวยที่สุด ผมบอกอันนี้ได้เลย หรือตัวนี้ที่เป็น Pitaka รุ่น Pro ที่เป็นตัวกันกระแทก ขอบด้านข้างของเขาจะเป็นโทนสีดำอยู่แล้วนะครับ ลุคมันจะดูมีความ matte และดำสนิทนะครับ สวยหรูแบบนี้ แล้วตัวรุ่นพิเศษของเขานะครับ Fusion Weaving นะครับ ตัวลาย Rhapsody อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการตกแต่งที่แบบมันคุมโทนมามีความมืดอยู่แล้ว ก็จะไปด้วยกันกับ Black Titanium ได้สวยงามครับ แบรนด์ต่อมานะครับคือ LAUT Crystal X เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าใส่กับ iPhone โทนมืดได้ดี มากๆนะครับ ก็ตั้งแต่รุ่น Graphite ละ Graphite มันจะหาเคสใสใส่ยาก แต่ Crystal X ด้านหลังมันจะเป็นกระจกที่มีโทนสีดำพอใส่เสร็จปั๊บมันจะออกมาเป็นโทนชานะครับ พอเป็นตัว Space Black หรือ Black Titanium ก็ยังเป็นเหมือนกันครับ มันจะเป็นโทนที่ใส่ออกมา มันจะไม่ได้ดูดำสนิท แต่มันจะคุมลุคดำได้สวยงาม และด้วยความที่มันเป็นกระจกจริงๆ มันเป็นโทนดำกระจกที่สามารถสะท้อนได้ ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ใส่ได้สวยงามมากๆครับแบรนด์ต่อมานะครับ Spigen แบรนด์ Spigen เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับ iPhone สีดำอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานสมัยก่อนนะ iPhone มันก็มีแค่ดำและขาวถูกไหมครับ อย่างตัว Spigen Ultra Hybrid เนี่ยเขาก็จะมีคอลเลกชันที่เป็นขอบดำมาด้วย เขาออกแบบมาให้มัน match กับโทนสีดำได้เป็นอย่างดีนะครับ Spigen เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่แบบเวลาเราจะแต่ง Total Look ให้เป็นสีดำเขาจะมีออปชันให้เลือกแบบนี้นะครับ รวมไปถึงว่าถ้าเกิดจะเป็นเคสดำทึบเนี่ยเขาก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยกัน ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของเขานะครับ อย่างเช่น Liquid Armor มันจะเป็นโทนดำ Total Look รวมๆนะครับ แล้วก็จะมีลวดลายบริเวณด้านหลังที่เป็นแบบการออกแบบของเขานะครับ หรือยังเป็นตัว Core Armor นะครับที่มีความหนาขึ้นมานะครับในเรื่องของตัวขอบแล้วก็มีลวดลายบริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นตัว Rugged Armor จะมีการตกแต่งลวดลายเงี้ยซึ่งมันจะ match กับโทนสีดำได้หมดเลยนะครับ ขอบดำมีลวดลายเล็กน้อย ก็จะเป็นตัวเลือกสีดำที่สามารถเลือกได้ของ Spigen ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเคสของตัว Black Titanium นะครับ หลายคนอาจจะไปเข้าใจว่าพอเป็นดำแล้วมันแต่งยาก ในความเป็นจริงอ่ะเคสในกลุ่มกันกระแทกอ่ะแทบทุกแบรนด์เขาจะมีออปชันในการแต่งกระดำนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเคสทึบจะใส่กับโทนสีดำได้สวย ยิ่งดุยิ่งเท่เนี่ยโทนสีดำจะแต่งได้ดี และที่เรารีวิวไปจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแนวทางการแต่งแค่นั้นด้วยนะครับ ความเป็นจริงเรายังสามารถแต่งเป็นแบบ glitter ก็ได้นะครับ หรือแต่งกับโทนสีก็ได้ ถ้าเลือกเคสที่เหมาะสมอีกที ที่ร้าน สี่สองห้า เราก็เตรียมของมาให้เยอะมากๆ จะได้เลือกแต่งไปในสไตล์ที่ชอบได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็รีวิวเคสนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ สี่ หลังจากนี้จะเป็นรีวิวฟิล์มกระจกกับตัวกระจกกล้อง แล้วก็เป็น drop test อีกทีหนึ่งยังไงฝากติดตาม Channel สี่สองห้า แล้วคอยติดตามคลิปของ สี่สองห้า ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดจะหาเคสให้ iPhone สิบห้า หรือว่า Gadget iPhone สิบห้า นะครับ ต้องที่นี่เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ